ฉันว่าใคร ฉันว่าเธอ miss you ก็พอใจไหม
ไม่มีแต่ฉัน
ให้ทุกคนทายว่าลุคนี้มันขาดอะไรไป
ติ๊กตอกตอกติ๊กติ๊กตอกตอกตอกติ๊กตอกตอกตอกแตก
Dolly Eye ดอลลี่กล้าแสดงออก เพราะว่าอะไร วันนี้เรามีของใหม่มาลองนะคะ เป็น Too Cool for School เนาะเดี๋ยวซื้อตามใครนะที่อยู่ใน Single Inferno เดี๋ยวเห็นเขาใช้นะคะ ตอนแรกตั้งใจจะซื้อสี 9 กับ 11 แต่ดันไปกด 2 กับ 9 มา แต่อันนี้คือเดียทำตกนะ ก็เลย
ก็เดี๋ยวเก็บไว้ได้มันเก็บไว้ใช้ได้แหละ
นี่ก็จะเก็บน้องที่แตกไว้ที่นี่นะคะเสียดายอะแล้วเดียก็ซื้อกบเหลาเข้ามาด้วยนะคะ ก็จะได้ลองกบเหลาไปเลยว่าเออมันใช้ได้จริงบอ แค่นี้น่าจะได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดอลลี่กล้าแสดงออกกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องทำเงาก่อนนะคะ ใช้อันนี้นะคะ เดียชอบฝั่งที่เป็นเมจิกที่เอาไว้ทำเงา แต่เดียไม่ชอบฝั่งที่ไว้ทำ dolly eye เลย เพราะว่าเนื้อมันแห้งมาก มันเห็นชัดก็จริงนะทุกคน แต่เนื้อมันจะมีความฝืดฝั่งที่เป็นปากกานะเขย่าเขย่าหน่อย หรือใครที่ไม่มีแบบมีปากกาแบบเนี้ย ก็ให้ใช้แบบพวกอายแชโดว์สีชมพูผสมกับน้ำตาลอะ เดี๋ยวพอมันเริ่มแห้งสีมันก็จะเข้มขึ้นนะคะ เห็นไหมพอมันเริ่มแห้งสีมันจะเข้มขึ้น นี่เบอร์2เห็นปะมันจะออกชมพูเลย อันนี้เป็นเบอร์9นะคะ เดี๋ยวจะใช้เบอร์2ก่อนแล้ว top up ด้วยเบอร์9นะคะ เพราะไหนๆก็ซื้อแล้วเนาะเราจะลงไปเลย เดี๋ยวทุกคนดูนะ เนื้อมันเขียนโคตรง่าย โคตรจะง่ายอ่ะ ถ้าใครแต่งลุคชมโทนชมพูบ่อยๆอ่ะ ก็ใช้อันนี้ก็ได้ สีเบอร์2ก็ได้ เพราะมันก็จะทำให้สีมันจะ blend ไปกับ makeup ของเรา มันน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะ top up ด้วยเบอร์9นะคะ โซ เบามือนะทุกคน มันก็จะดูนี้ขึ้นมา ถ้าเราอยากให้มันแบบชัดขึ้นอีกก็ใช้ตัวนี้ เก็บตรงข้างหน้านี้ พอเรามี dolly eye แล้วตาเราจะดูโตขึ้น แล้วช่วงตรงเนี้ย ช่วงตรงส่วนจมูกของหน้าก็จะดูสั้นลง ก็จะทำให้หน้าเราดูเด็กขึ้น น่ารักไหมคะรุ่นพี่ ถ้าใส่คอนแทคเลนส์สีตาก็จะสวยกว่านี้ เดี๋ยวลองว่าถ้ามีคอนแทคเลนส์แล้วมันจะ complete look แค่ไหน